มาชมบรรยากาศเด้อครับ ทุ่งนา น้ำท่วมครับ ปาด จะแม่นน้ำมันหลายเด้อครับ อันนี้นาริมห้วยทั้งแถวแถวบ้านเด้อครับ เอาธรรมชาติ เอาบรรยากาศมาให้ชม มีแต่น้ำ น้ำหลายคัก นี่ครับ ท่วมฮอดเขา โอ้ จั่งแม่นมันหลาย ดูฝน ฝนก็ตกซุมื้อ เบิดมื้อเบิดคืนก็มี โอ้ย ตอนนี้ก็กำลังมาอีกละ นี่แหละครับ เบิ่งน้ำตามไฮ่ตามคลอง อันนี้น้ำห้วยแล้วครับ มันก็ดันเข้ามาสู่คันนา นี่ครับ เบิ่งเด้อครับ มีแต่น้ำล่ะครับ ผู้ใดอยากได้น้ำมาเอาไปเด้อ ทางใดน้ำบ่ทันมีใส่ข้าวมาเอาทางพี้นะครับ พุ้น หลายคัก หลายคัก หลาย อีกบ่ดนก็สิล้นฝั่ง เอาท่าแท้ หามองมาใส่เอาปลาเนาะ แต่ว่าน้ำมาใหม่อย่าไปใส่เลยครับ อีกะปูบักหอยติดมองหลาย โอ้ บรรยากาศเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง มันก็ร่มรื่นนี่แหละครับ วิถีชนบทของเฮา ยามค่ำก็หาอยู่หากินหาหยังมาไว้กินตามไฮ่ตามนาตามน้ำครับ ขอบคุณที่รับชมเด้อครับพี่น้อง